สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบอยอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับรถคันนี้เลยนะครับ เป็นตัว Toyota นะครับ Corolla Altis รุ่น หนึ่งจุดแปด E S Sport คันนี้นะครับผมนะครับใครนะครับที่กำลังตามหานะครับรถตัว หนึ่งจุดแปด E S Sport คันนี้อยู่นะครับผมอย่าพลาดคันนี้นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมไมล์วิ่งไปน้อยมากๆเลยนะครับ เพียง แปดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะครับผมสำหรับราคาค่าตัวคันนี้นะครับจะอยู่ที่หกขอเป็น ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูกันนะครับผมว่ารถคันนี้นะครับให้อะไรมาบ้างนะครับผม มาดูที่ผิวพรรณต่างๆที่หน้ากระโปรงกันก่อนเลยนะครับผมผิวพรรณนะครับสวยใสนะครับเดิมโรงงานนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะมาพร้อมนะครับเป็นไฟนะครับผมโปรเจคเตอร์นะครับผมนะสีสันสวยใสแบบนี้เลยนะครับ มีโคมนะครับผมอ่าต่างๆนะครับ สวยใสนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผมกระจังหน้านะครับจะเป็นโครเมียมสองเส้นนะครับผมตัดกับโลโก้สัญลักษณ์โตโยต้านะครับผมมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับผมในส่วนของล้อนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมจะได้เป็นล้อนะครับขนาด สิบเจ็ด นะครับเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับโตโยต้านะครับผมนะแล้วก็ได้นะครับตัวยางนะครับยางบิโตนสำหรับตัวนี้จะเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมสามารถใช้ต่อได้ยาวๆนะครับผมภายในผมบอกได้เลยว่าสภาพเดิมโรงงานนะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นตัว Duo วี วี ที ไอ นะครับผมขนาด หนึ่งจุดแปด นะครับพละกำลังเหลือล้นนะครับกระจกนะครับผมอ่าเป็นพับไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมนะผมให้ดูผิวพรรณต่างๆของตัวรถกันก่อนเลยนะครับผมด้านข้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็มีฟิล์มนะครับผมติดให้เรียบร้อยจากทางเจ้าของเดิมนะครับผมนะโลโก้นะครับผมโตโยต้านะครับตรงกระจกนะครับเป็นกระจกเดิมแท้โรงงานนะครับผมคันนี้ไม่มีเปลี่ยนนะครับไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนนะครับผมนะสำหรับมือจับประตูก็จะเป็นสีดำนะครับ สีเดียวกับตัวรถ แต่ว่าจะมีตัดลวดลายนะครับผมนะเป็นงานโครเมียมนะครับ ตรงนี้ให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมคันนี้ก็แต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยนะครับนะสภาพเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อนะครับผมนะบอกได้เลยว่าไฟเบรกด้านท้ายนะครับ สวยงามมากๆนะครับนะเป็นเส้นแบบนี้นะครับผมนะครับผมสภาพไฟเบรกนะครับผมแล้วก็พร้อมกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับผมแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับผมโลโก้โตโยต้านะครับผมอยู่ตรงกลางเลยนะครับผมตัวโลโก้ต่างๆยังอยู่ครบนะครับ Corolla Altis นะครับผมนะงานไฟจะเป็นงานเดิมเลยนะครับผมไม่มีการโดนชนหนักนะครับกรอบไฟยังใสๆเหมือนเดิมนะครับผมนี่ครับจะเป็นโลโก้ หนึ่งจุดแปด เอส นะครับผมเป็นตัวสปอร์ตนะครับผมตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวอ่าตัวชุดแต่งรอบคันมาให้เลยนะครับทั้งสปอยเลอร์นะครับผมด้านหลังแล้วก็สเกิร์ตรอบคันเลยนะครับผม สำหรับคันนี้ก็มีกระจกไล่ฝ้ามาให้นะครับผมนะ พร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของเปิดมาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะครับผม นี่ครับในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางนะครับผมตามสไตล์ตัว Toyota Altis อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า รถคันนี้ก็กว้างขวางนะครับ ห้องโดยสารก็กว้างขวางนะ ล้ออะไรต่างๆนะครับ ตัวแม่แรงต่างๆนะครับ แล้วก็ถุงเครื่องมือนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับผม ตัวรอยซิลิโคนการซีลจากโรงงานนะครับ ยังอยู่ครบสวยๆแบบนี้นะครับผม นะ รถคันนี้ไม่มีการชนท้ายหนักๆมาแน่นอนนะครับ ให้ดูตัวน็อตต่างๆของตัว อ่าฝาท้ายนะครับผมนะไม่มีร่องรอยการขันการแกะนะครับผม นี่นะครับผมทางด้านซ้ายด้านขวานะครับ ให้ดูหมดเลยนะครับผม นะว่ารถคันนี้นะครับผมสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีการขันการแกะนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็จะได้รับเป็นกุญแจ smart keyless นะครับผม ก็สามารถนะครับพกกุญแจไว้ที่ตัวนะครับ แล้วก็เปิดรถได้เลยนะครับผมนะ นี่นะครับ ภายในก็จะเป็นโทนออกสีดำนะครับผม สำหรับคันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับผม สภาพสภาพเบาะหนังยังเต็มๆนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ มาดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะครับผม คันนี้ก็มีปุ่ม push start มาให้นะครับผมนะ พกกุญแจได้เลยนะครับผม พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับผมใช้ปรับโหมดต่างๆได้นะครับผมโหมดของเครื่องเสียงต่างๆนะครับผม นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นจอนะครับ มีจอมาให้เล่น ดี วี ดี ได้นะครับ ดี วี ดี ซี ดี วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับผม แอร์ก็จะได้เป็นแอร์ออโต้นะครับผมนะปรับอุณหภูมิอัตโนมัติได้นะครับ คันนี้ก็จะมีพร้อมกับตัวเกียร์นะครับผม เกียร์จะเป็นแบบอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็สามารถ turn บวกลบได้นะครับผมตรงนี้นะครับผม นะ แล้วก็สามารถปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้นะครับผม ทำให้ขับได้สนุกขึ้นนะครับ มีที่วางแก้วให้สองช่องนะครับ ด้านหน้านะครับผม แอร์ก็จะเป็นแบบวงกลมนะครับผม ทั้งด้านซ้ายด้านขวา แต่ว่าตรงกลางนะครับจะเป็นแบบ อ่า เป็น เป็นลายสี่เหลี่ยม อ่า สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม นะ ภายในก็ สะอาดสะอ้านสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมนะ คันนี้ก็ได้นั่งสบายนะครับผม เบาะต่างๆนั่งสบายนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ เบาะผู้โดยสารกันบ้างแล้วกันนะครับผม นี่นะครับในเบาะของผู้โดยสารนะครับ เบาะต่างๆก็เป็นเบาะหนังนะครับผมสภาพนะครับยังสวยงามแบบนี้เลยนะครับพร้อมพร้อมใช้งานเลยนะครับผมแล้วก็มีตัว ตัวชาร์จนะครับด้านหลังให้สองจุดนะครับผมเป็นตัว ยู เอส บี สองจุดหนึ่ง นะครับผมกำลังไฟ สองจุดหนึ่ง นะครับผม ก็ด้านหลังก็กว้างขวางอยู่แล้วครับผมตัว Toyota Altis บอกได้เลยว่าห้องโดยสารเนี่ย ถ้าในรถ section เดียวกันนี่กว้างขวางมากๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนของตะเข็บน็อตต่างๆนะครับผมนะ น็อตเดิมโรงงานนะครับบอกได้เลยรถคันนี้ไม่มีการโดนขันโดนแกะนะครับผม นะสภาพยังเป็นสภาพเดิมๆนะครับผม สวยงามแบบนี้นะครับผม มีสครับเพจนะครับสวยๆแบบนี้นะครับไว้กันรอยให้ด้วยนะครับผม ในส่วนของน็อตนะครับผมฝากระโปรงอ่าน็อตของประตูนะครับผมยังเป็นน็อตเดิมโรงงานนะครับผม ไม่มีสภาพการโดนขันโดนแกะโดนเกามานะครับ เดี๋ยวต่อไปให้ไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม ครับผมมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับสำหรับห้องเครื่องตัวนี้ก็ จะได้ยนต์เครื่องยนต์นะครับเป็นตัว เบนซินนะครับ Dual วี วี ที ไอ นะครับขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับผมนะ เครื่องยนต์นะครับแรงเหลือล้นแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวให้ดูภายในนะครับผมนะภายในห้องเครื่อง บอกได้เลยภายในห้องเครื่องนี่สะอาดสะอ้านไม่มีรอยคราบน้ำมันต่างๆนะครับผม นะแห้งๆแบบนี้เลย พวกรอยแต้มสีต่างๆนะครับของทางโรงงานเขายังอยู่ครบนะครับเนี่ย รอยแต้มสีต่างๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายกันนะครับน็อตเดิมนะครับไม่มีการขยับโดนขยับมานะครับผม ในส่วนของเบ้าโช้คต่างๆนะครับสังเกตได้จะมีพวกรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับแต่ว่าอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ยังอยู่สวยๆแบบนี้นะครับผมทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเดี๋ยวผมไล่ให้ดูเลยนะครับผม นะอยากให้ดูสภาพเดิมๆของรถคันนี้นะครับผมนะ สภาพเดิมๆรถแท้รถเดิมนะครับจากโรงงานนะครับ ไม่มีการตัดต่อตัวถังแน่นอนนะครับผมรถทุกคันที่นี่นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผม นะรอยคานต่างๆนะครับ ฝากระโปรงต่างๆนะครับผมพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับผม นะสำหรับคันนี้นะผมบอกได้เลยว่ามาไวไปไวแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ ไมล์เพียง แปดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะครับผมสำหรับตัว Toyota อ่า Corolla Altis นะครับตัว หนึ่งจุดแปด S Sport คันนี้นะครับผม ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจทักมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับผม นะที่บริษัทของเรานะครับก็รถทุกคันไว้ใจได้เลยไม่มีการตัดต่อตัวถังทำสีจมน้ำน้ำท่วมนะครับผม นะพวกนี้ไม่มีแน่นอนนะครับผม การันตีได้เลยนะครับผม ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมทางบริษัทแล้วก็มีบริการไฟแนนซ์ให้ครับนอกสถานที่ให้ด้วยนะครับผมถ้าสนใจก็ทักมาปรึกษากันได้เลยนะครับผมยังไงผมฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับที่จะมีรถมาอัปเดตให้ดูกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ